มุทุตากรุณามีความสงสาร ถ้าทุกคนต่างคนต่างก็มีความสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกันสงเคราะห์ซึ่งกันและกันก็เป็นอารมณ์เย็น ความเร่าร้อนมันก็ไม่มี รายการนิสามุทุตา พรหมวิหารสี่มีปัจจัยให้เกิดความ ไม่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันมีการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และก็มีใจดีคือยินดีในบุคคลอื่นได้ดี เมื่อเห็นใครเขาได้ดีแล้วแล้วก็ยินดีด้วยดีใจด้วย พร้อมรับเอาความดีของผู้ที่ทรงความดีและมาปฏิบัติเพื่อผลของความดีของตน อันนี้ประการหนึ่งเป็นปัจจัยให้มีความเยือกเย็น แล้วก็ประการที่สี่พรหมวิหารสี่มีอุเบกขา คำว่าอุเบกขาในที่นี้แบ่งเป็นหลายชั้นแต่จะขอพูดสั้นๆไว้ก่อน นั่นก็คือมีอาการวางเฉยต่ออารมณ์ที่เข้ามากระทบใจ หมายความว่าใครเขาจะด่าเขาจะว่าเขาจะนินทาเราก็เฉยจิตสบาย ใครเขาจะชมเขาจะสรรเสริญเราก็เฉยไม่รู้สึก คำว่าไม่รู้สึกลอยไปตามคำว่าถ้อยคำของบุคคลนั้น จิตใจมีความเป็นปกติไม่ขึ้นไม่ลงไม่หวั่นไหวอย่างนี้มันก็เป็นอาการของความสุข รวมความว่าพรหมวิหารสี่นี้ เป็นอารมณ์เป็นปัจจัยให้เกิดความสุข นี่การบำเพ็ญบุญในพระพุทธศาสนา เราทำกันเพื่อความสุข คือสุขทั้งที่มีชีวิตอยู่แล้วก็สุขเมื่อตายไปแล้ว เมื่อเรามีชีวิตอยู่เรามีความสุขตายไปเกิดที่ไหนก็ตามมันก็มีความสุข ฉะนั้นพรหมวิหารสี่นี้จึงชื่อว่าเป็นอาหารใหญ่ สำหรับใจ ในด้านของความดี คนที่มีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์ย่อมมีศีลบริสุทธิ์ คนที่มีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์ต้องย่อมมีฌานสมาบัติตั้งมั่น คนที่มีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์เพราะอาศัยใจเยือกเย็นปัญญาก็เกิด เมื่อพูดเพียงเท่านี้หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่มีกำลังใจใช้ปัญญา ก็จะได้ทราบชัดว่าพรหมวิหารสี่นี้เป็นพื้นฐานแห่งความเป็นพระอริยเจ้าแน่นอน แต่ว่าก่อนที่จะพูดอะไรอย่างอื่นก็ขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัทไว้ก่อน ว่าการเจริญสมาธิ คำว่าสมาธิก็คือการตั้งใจ จงตั้งใจไว้ในเขตของความเป็นพระอริยเจ้า อย่าตั้งใจส่งเดช มันจะเสียเวลาขาดทุนเปล่า การตั้งใจไว้ในเขตความเป็นพระอริยเจ้าก็คือหนึ่ง คิดไว้เสมอว่าชีวิตของเราจะต้องตาย และความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายไม่มีเวลาวันเวลาแน่นอน คนเกิดก่อนตายที่หลังคนที่หลังก็ถมไป คนเขาเกิดพร้อมเราก็ตายก่อนเราก็ถมไปจงคิดว่าความตายจะมีแก่เราในวันนี้ แล้วก็พยายามสั่งสมความดี
คือเล็กจบการตลาดเล็กจบการจัดการเล็กรู้การนำเสนอลูกค้าเนี่ยเราต้องจูงใจเขา
อืม ฮะ อ่าฮะ
เราจะต้องทำยังไงให้เขาสนใจสินค้าเราแต่นี่เปล่าเลยไม่ง้อกูด้วยไม่ยังไงกันวะเราจะได้ใช้ไหมเนี่ย เล็กก็ไม่รู้นะอะไรที่มันทำให้เล็กอยากจะใช้อะไรที่มันทำให้เล็กแบบ
อ่าเดี๋ยวพี่จะตอบไง
อยากใช้อย่างเดียวเลยตอนนั้นคืออย่างอื่นเนี่ยมึงไม่ต้องเข้ามาเลยนะ
เออ
เสร็จแล้วเล็กโทรไป กับ เหมือนจะไม่ขายของให้เรายังไงวะเนี่ยคิดอย่างเดียวว่าต้องพูดดีๆอยากได้ของของเขามาใช้แต่ไม่ได้คิดว่าเราพูดไม่ดีนะ
อืม
ร้ายไง
อืม
ไม่ดีคิดว่า เพราะว่ายายคนนี้มาแปลกกว่าคนอื่นนะ
อืม
คนอื่นนะต้องพี่เล็กค่ะทั้งวัน
อืม
ยายคนนี้ไม่โทรมาง้อเลยว่ะทำไมไม่โทรมาวะ
อืม
จะขายป่าวะเนี่ย โทรไปเองก็ได้วะ แล้วนึกในใจพูดกับเขาดีๆเดี๋ยวเขาไม่ขายให้ คือถ้าเป็นคนอื่นนะอู้เล็กใส่กระจายเลยนะ
อืม อ่า
อันนี้ไม่ก
เออแล้วทำไมไม่ใส่พี่อ่ะ
ล้าเดี๋ยวเขาไม่ขายให้
เพราะอะไรอ่ะ
<laughs> เขาไม่ขาย
เอาทำไมไม่คิดว่าไม่ขายก็ช่างแม่มันอะไรเงี้ยอืม
ไม่ใช่ คือมันมาแปลกไงก็อย่างที่บอกยายคนนี้มาแปลกไง
อ่า
ถ้าเป็นคนอื่นเลยโอ้ มีเยอะแยะไปแต่ทำไมอยากจะใช้ของพี่อ่ะ
อ่า
อยากจนแบบยอมแล้วไงยอมแล้วยอมแพ้แล้วไง
ข้างบน
ยอมแพ้แล้วไง
อ่า
คืออยากใช้จนเรายอมแพ้แล้วอะ แล้วคนอย่างเล็กเหรอยอมแพ้ใครไม่มีทาง
อืม อืม
ไม่มีทางดูหน้าสิยอมใครอ่ะ
ใช่
ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ
สีสุนันทาไม่เคยกลัว
เชื่อเชื่อ
แล้วก็มันก็จริง แล้วหน้าตาเล็กสดใส
อืม
เห็นไหมฮะ
ฝ้าแทบไม่เห็นเลย
ก่อนหน้านี้เล็กต้องโปะให้มันแดงๆและที่สำคัญ
ค่ะ
เล็กจะไม่คุยกับใครเลยเป็นเดือนที่ไม่อยากออกจากบ้าน
เพราะรู้สึกว่า
หน้าเราดำเราอายเขา
แต่
ยอมแล้วเลยยอมทุกอย่างยอมสยบ
ท่านที่ต้องการซื้อสาหร่ายสเปรูลิน่าของโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดานะคะ ก็หาซื้อได้ที่ร้านโกลเด้นเพลสร้านภูฟ้า ร้านโครงการหลวงอื่นๆ ถ้าหาไม่ได้จริงๆ ก็จะซื้อจากทางรายการคุยไปแจกไปก็ได้นะคะ ซึ่งเงินรายได้ทั้งหมดเราจะนำไปน้อมเกล้าสร้างบุญกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่ผ่านมาเราได้นำไปน้อมเกล้าถวายมูลนิธิชัยพัฒนา 40,000 บาท และล่าสุดนะคะ ก็ได้นำไปซื้อแอร์จำนวน 2 เครื่อง น้อมเกล้าถวาย โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา ภายในอาคารสำนักงานขายอยู่ในพระราชฐาน พระราชวังดุสิตนะคะ ซึ่งเงินรายได้ครั้งล่าสุดเนี่ยไม่พอท่านผู้ชมคะ เราจึงได้นำเอาเงินรายได้จากที่ท่านผู้ชมได้ซื้อพาเมล่าจากทางรายการเนี่ยไปสมทบจนครบ 89,770 กว่าบาท เพื่อติดตั้งแอร์ได้ครบ 2 เครื่องนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาล เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถือเป็นเนื้อนาบุญที่ประเสริฐสุดนะคะ ก็จะทำให้ทุกท่านมีทรัพย์ไม่ฝืดเคือง มีแต่ความสุขความเจริญทั้งชาตินี้และชาติหน้า นะคะยอดเงินนะคะ ก็ได้ 40,000 บาท
แปรรูปมาจากสาหร่าย
อันนี้ แล้วหนูก็จะทานสาหร่ายทุกวัน
เราถือว่าอันนี้แหละเป็นที่ทำให้เรา สาวขึ้น มันก็ได้เลย
ค่ะ
เราด้วย ตอนเธอแต่งงานเธอแก่กว่านี้นี่ ยิ่งแต่งยิ่งสาวอย่างไรเนี่ยดูเนี่ย
หนูยังสู้ไม่ได้เลยอาจารย์50 กว่า
อาจารย์ที่กลายเป็นเพิ่ง30อะไรเงี้ย
โอ้โห
เก่งมาก
ขอบพระคุณมากค่ะ
ฝากมาก
แล้วก็หวังว่าในปีต่อๆไปอาจารย์ก็คงจะ ทำงานตรงนี้ถวายให้กับโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา
วันนี้คุยกับอาจารย์ฉลองสนุกสนานมากเลย
ผมได้ความรู้เพิ่มมากเยอะเลย
ค่ะเวลาหมดซะแล้ว
มากกว่าเดิม แต่แล้วนะโอ้โหเสียดาย
วันหลังอาจารย์รวบรวมคำถามมาใหม่นะคะ
ครับได้เดี๋ยวจะรวมจากเพื่อนๆมา
ยินดีที่จะตอบ ค่ะค่ะแฟนคลับอาจารย์ฉลองเยอะมากเป็นที่รู้จักเพราะร้องเพลงให้บ้านสวนพีระมิดนะคะ
นะฮะครับ
แต่งเสร็จแล้วยังคะเพลงใหม่อ่ะ
ก็ได้5 เพลงครับเดี๋ยวรออีกสัก5 เพลงแล้วกัน
ค่ะ เอา10เลยเหรอ
เอา10หรือเอาเท่าไหร่ดี
9
9พอนะไม่ต้องถึง10นะ
เลข9เลขสวย
เอาเลข9นะครับเอาครับ
ค่ะ วันนี้เวลาหมดซะแล้วอาจารย์ฉลอง
หมดแล้วโอ้โหเสียดายครับอาจารย์
นะเดี๋ยวเอาอย่างนี้อุทิศบุญที่เราทำมาให้ท่านผู้ชมด้วยดีไหม
ครับ ครับ ดีครับดีครับผม
ท่านผู้ชมจะได้ 90% ไงใครที่ดูอยู่หน้าจอเนี่ยเป็นอะไรจะได้หาย
ครับ ครับ
จนอยู่ก็จะได้รวยเพราะเรามาสร้างวิหารทานกันวันนี้ใช่ไหมคะมาเทก้นหลุมวิหารประดิษฐานพระประธาน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาทำบุญอื่นๆอีกเยอะเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่อนุโมทนาได้
ครับ
อนุโมทนาด้วย
ครับ
ป่วยก็จะหาย
ป่วยหายนะ
หายแล้วค่อยมา
อ๋อ
ไม่ต้องโอ้โหแบกหามกันมาเดินไม่ไหวยังมาเลย
ครับ
นะคะ แล้วก็ที่จนอยู่ก็จะได้เริ่มมีโชคลาภเงินทอง
ครับ
นะคะ บุญและอานิสงส์ที่อาจารย์อุบลและอาจารย์ฉลองทำมาในทุกภพทุกชาติจนถึงชาตินี้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
บุญที่เราจะได้แค่ไหน
ครับ
ให้ท่านผู้ชมได้เท่านั้น
ครับ
ดีไหมคะ
ดีครับ
แล้วก็ขอบารมีพระพุทธเจ้าบารมีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำองค์เทพสฟิงค์ให้ท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ครับ ครับ
อธิษฐานเอาเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะปรารถนาอะไรให้ได้สิ่งนั้น แล้วก็ขอสุดท้ายก็ให้เข้าถึงนิพพานไม่ต้องเกิดอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ฉลอง
สวัสดีครับ
พบกันวันเข้าค่ายนะคะ
ครับพบแน่นอนครับ
มาหรือเปล่า
มาแน่นอนครับ
กี่คนคะ ทั้งโคตระ
โคตระครับ
วันนี้ครอบครัวฟักโตก็มาทำบุญด้วย อะไรเนี่ยจะเรียกอะไรดี
เดี๋ยวนะคะ สฟิงค์ไงคะ
รูปสฟิงค์นะคะนี่เป็นรูปต้นฉบับจากประเทศอียิปต์นะคะโดยได้รับอนุญาตแล้วนะคะจากเจ้าขององค์เทพสฟิงค์ที่ครอบครัวของ